สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับจาก DeepalGalax สาขาวงแหวนกาญจนาครับผม ครับแล้วก็วันนี้ครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการใช้รถไฟฟ้านะครับผมซึ่งผมเนี่ย ใช้รถมันมาก่อนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้คุณลูกค้าฟังกันนะครับว่า มีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ พวกการขับขี่อะไรต่างๆพวกนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาแชร์ครับ ครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับผมจัดทริปทริปหนึ่งไปกับครอบครัวเป็นทริปเที่ยวเชียงใหม่นะครับผมจากปทุมธานีไปเที่ยวที่เชียงใหม่ ซึ่งระยะทางเนี่ยประมาณ 700 กว่ากิโลนะครับผมซึ่ง ผมก็ได้ใช้รถตัว Deepal เนี่ยครับในการที่ พาครอบครัวผมเนี่ยขับรถไปที่เชียงใหม่ ซึ่งอันนี้เรื่องความประหยัดความคุ้มค่าของตรงนี้เนี่ยประหยัดกว่ารถน้ำมันนะครับตรงที่ว่าตัวเนี้ยเขาวิ่งได้ 400 กว่ากิโล แล้วผมเนี่ยก็ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยประมาณสัก 30 นาทีต่อครั้งนะครับผมรวมทริปเนี่ยขาไปตั้งแต่ปทุมธานีจนถึง ตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยชาร์จประมาณ 2 ครั้งนะครับผมเสียค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสัก 700 กว่าบาท ในการชาร์จ รวม 2 ครั้งนะครับผมเสียอยู่ประมาณ 700 กว่าบาท ซึ่งก็ถึงที่หมายถามว่าลูกค้าหลาย ๆ คนเนี่ยมีข้อสงสัยตรงว่าชาร์จนานจะต้องไปแย่งที่จอดแย่งที่ชาร์จอะไรอย่างนี้ไหมระยะทางจาก ที่ปทุมธานีไปถึงเชียงใหม่ครับคือมีจุดชาร์จเยอะมากๆ ทั้ง EV Station PEA นะครับผมหรือไม่ก็ตัว Elexa ของ PT นะครับผมมีให้ตลอดทางลูกค้าหายกังวลได้ในส่วนของการหาที่ชาร์จ อันนี้ผมก็จะแนะนำลูกค้าในการที่จะใช้รถตัวไฟฟ้าเนี่ยในการเดินทางเพราะช่วยในเรื่องของความประหยัด นะครับผม คือก่อนที่ผมเนี่ยจะมาใช้ตัวรถไฟฟ้าเนี่ยครับสมัยก่อนเนี่ยผมก็ใช้ตัว รถน้ำมันเนาะเป็น CRV Gen 2 นะครับผมซึ่งค่าใช้จ่ายต่อเดือนในการเสียค่าน้ำมันรวมค่าน้ำมันต่อเดือนเนี่ย เสียประมาณเกือบ 10,000 กว่าบาทนะครับผมเพราะว่าวิ่งไปกลับแต่ละรอบเนี่ยวิ่งประมาณวันละ 80 โล นะครับผมต่อเดือนก็10,000 กว่าบาท แล้วก็มีค่ารถอีกประมาณเดือนละประมาณ 13,000นะครับผมแต่พอผมหันมาใช้รถไฟฟ้าตอนนี้ใช้ประมาณสัก 5-6 เดือน ค่าน้ำมันเนี่ยลดไปเลยก็จ่าย ต่อเดือนเนี่ยประมาณ 1,300 กว่าบาทถึง 1,700 กว่าบาทนะครับผมแล้วก็ที่เหลือแล้วก็ไปจ่ายค่างวดรถประมาณ 10,000 นิดๆและท่านไหนนะครับที่สนใจครับอยากจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้านะครับผมก็แนะนำนะครับทุกท่านมาดูที่โชว์รูมของ DeepalGalax สาขาวงแหวนกาญจนาได้นะครับผมที่นี่มีรถให้ test drive มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น S07 L07 Lumin นะครับผมยังไงก็เชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับผมมาใช้รถไฟฟ้ากันครับ